ปุ๋ยทำอะไรมันก็ยังไม่เพียงพอแล้วก็มันมีในเรื่องของ awareness ที่ ผู้ประกอบการต้องทำฉลากคาร์บอน ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้โครงการนี้คิดที่จะสร้างโครงการวิจัยขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์และเตรียมการในเรื่องดังกล่าวนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะให้นักวิจัยช่วยนำเสนอคร่าวๆใน3ส่วนด้วยกันส่วนแรกจะเป็นเรื่องของ carbon footprint ที่เรา ทำขึ้นมาจากการสำรวจจากการคุยกับผู้ประกอบการส่วนที่2จะเป็นเรื่องของการเอาเศษเหลือใช้จากผลนะครับเอามาทำเป็น rare sugar หรือว่าน้ำตาลหายากที่มีราคาแพงมากแล้วก็ให้ความหวานเยอะเป็นพิเศษซึ่งวันนี้ทางญี่ปุ่นก็ได้เริ่มดำเนินการไปแล้วก็ส่วนที่3เป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจาก การทำงานครั้งนี้นะครับและอาจจะไปแตะในเฟสที่เราทำงานในปัจจุบันว่าจะขยายผลอย่างไรต่อไปครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอโดยอาจารย์ทรงเกียรติเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับก็ผมทรงเกียรติครับจากวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ จะ ขอเริ่มจากตัวการเก็บข้อมูลก่อนครับว่าที่มาที่ไปของโครงการคาร์บอนนะครับคือเนื่องจากว่าเราจะต้องมีการเก็บข้อมูล Input และ Output ของ กิจกรรมที่ทางเกษตรกรใช้นะครับจริงๆอย่างที่อาจารย์อนัทแจ้งว่าเราจะมี2เฟสเฟสแรกเนี่ยครับเราโฟกัสที่แปลงปลูกนะครับแล้วก็เฟสที่2เดี๋ยวเราจะไปโฟกัสที่ภาคอุตสาหกรรมเพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วจะได้ออกมาเป็น carbon footprint ของผลิตภัณฑ์นะครับทีนี้คำถามคือว่าทำไมเฟสแรกเราต้องมาที่แปลงปลูกเพราะว่าตัวแปลงปลูกเนี่ยครับมันจะได้ตัวผลิตภัณฑ์ก็ส่งไปที่ภาคอุตสาหกรรมแต่ตอนนี้ครับเรายังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงว่ากว่าจะได้สับปะรดมา1กิโลเนี่ยครับมันมีการปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ ก็เลยเป็นที่มาของการทำเริ่มต้นของเฟสที่1นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลที่ว่าตอนที่เราไปเก็บ นะครับก็จริงๆแล้วทางเกษตรกรนะครับ เขาจะมีการปลูกสับปะรด1รอบแล้วก็มีการเก็บเกี่ยว5ครั้งในการปลูก1รอบพอครบ5ครั้งนะครับเขาก็จะไถกลบแล้วก็ปลูกต้นใหม่ขึ้นมานะครับทีนี้5ครั้งเนี่ยครับ1ครั้งเนี่ยครับก็คือจะเก็บเกี่ยวครั้งละ1ปีนะครับเพราะฉะนั้นปลูก1ครั้งก็คือจะปลูกได้ใช้ได้5รอบ5ปีครับแล้วก็ หลังจาก5ปีเขาก็จะมีการปลูกต้นใหม่นะครับเราก็เลยมาตั้งขอบเขตการศึกษาว่าใน1การเก็บข้อมูลของเราเนี่ยครับเราจะคำนวณต่อ1ไร่แล้วก็1ปีนะครับ ก็จะมีการเก็บข้อมูลเรื่องของการใช้ทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมแปลงสับปะรดการไถกลบดินการ ลงหน่อปลูก ทั้งหลายนะครับ เรื่องของการปลูกและดูแลสับปะรดนะครับ จะมีการใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนทั้งหลายนะครับ แล้วก็เรื่องของการเก็บเกี่ยวนะครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ต่อ1ไร่ก็จะมีสับปะรด 2,000 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จะมีของเสียที่เกิดขึ้นก็คือเศษใบและจุก 800 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ วิธีการคำนวณ อันนี้ผมยกมาแค่หนึ่งเคสนะครับว่ากรณีที่ทางเกษตรกรเนี่ยครับใช้ปุ๋ยสูตร 20-8-8 ปริมาณ 60 กิโลกรัมต่อไร่ จะได้ผลิตภัณฑ์สับปะรด 2,000 กิโลกรัม ค่าปลดปล่อยคาร์บอนเราเรียกว่าค่า emission factor ครับ ของสับปะรดเนี่ยครับของปุ๋ย 20-88 เนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับ 1.7628 กิโลกรัมคาร์บอนต่อกิโลกรัมปุ๋ย นะครับ ตัวเลข 1.7628 เนี่ยครับเราต้องคำนวณจากสูตรที่ได้จากสมการที่ทางอบกเขามีคู่มือไว้ให้นะครับ สูตรตรงนี้ก็จะคำนวณจากค่าการ ใช้ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมนะครับ ก็พอเรารู้ว่าใช้ปุ๋ย 1 กิโลมีการปลดปล่อยคาร์บอน 1.7628 นะครับ แล้วก็ 1 ไร่เราได้ผลิตภัณฑ์ 2,000 กิโล ใช้ปุ๋ย 60 กิโล แล้วก็คำนวณออกมาว่า ต่อ 1 กิโลกรัมของผลผลิตสับปะรดเนี่ยครับ จะมีการปลดปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการคำนวณเรื่องของปริมาณการปล่อยคาร์บอนจากการใช้ทรัพยากรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาสรุปว่า กิจกรรมในแปลงปลูก 1 ไร่นะครับ การปลดปล่อยคาร์บอนในขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูกนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.0039 กิโลกรัมนะครับ ต่อสับปะรด 1 กิโลกรัมเป็น fresh cut นะครับที่หน้าแปลงปลูกนะฮะ ขั้นตอนการปลูกเนี่ยครับก็จะมีการใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีทั้งหลายนะครับ ก็จะมีการปลดปล่อยคาร์บอนอยู่ที่ 0.0934 กิโลกรัมต่อ สับปะรด 1 กิโลนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเนื่องจากการเก็บเกี่ยวสับปะรดนะครับจะมีการตัดเศษจุกเศษใบทั้งหลายนะครับ ซึ่งเศษจุกเศษใบพวกนี้ครับถ้าไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ เราก็คิดว่ามันถูกย่อยสลายและเปลี่ยนไปเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.133 กิโลกรัมคาร์บอนต่อกิโลกรัมสับปะรดนะครับ ผลรวมทั้งหมดกว่าจะได้สับปะรดภูแลมา 1 กิโลเนี่ยครับ จะมีค่าการปล่อยคาร์บอนอยู่ที่ 0.2304 กิโลกรัมคาร์บอนต่อสับปะรดภูแล 1 กิโลกรัมนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวสรุปถ้าเรารวมเศษของเสียนะครับ 0.23 ทีนี้กรณีที่เราสามารถนำเศษของเสียจากการเก็บเกี่ยวขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหรือการแปรสภาพเป็นจานทั้งหลายนะครับ เราก็จะโยกปริมาณคาร์บอนตรงนี้ทั้งหมดไปเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือเศษจาน มันจะทำให้ค่า การปล่อยคาร์บอนสับปะรดภูแล1กิโลกรัมเนี่ยครับอยู่ที่ 0.0973 นะครับซึ่งค่านี้ก็ได้ลองมาเทียบกับค่าอื่นๆจากการสำรวจข้อมูลที่มีการตีพิมพ์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยต่างๆหรือแม้กระทั่งค่าที่เป็นเรียกว่าค่าสถิติของประเทศไทยก็คือได้จากองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับขององค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกจะอยู่ที่ 0.1250 กิโลกรัมคาร์บอน นะครับก็เราคิดออกมาแล้วก็มีค่าใกล้เคียงกันต่างกันนิดหน่อยประมาณ 20% นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นข้อเสนอของการ งานวิจัยระยะที่1นะครับว่า ถ้าเราอยากจะลดการปล่อยคาร์บอนจากแปลงปลูกสับปะรดอย่างแรกเลยเราควรจะไปลงที่เรื่องของการนำจุกและใบไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ เราจะมีการพ่วงโดยใช้ข้อมูลการเก็บข้อมูลการปล่อยคาร์บอนเนี่ยครับไปเรื่องของการคำนวณนะครับ
ให้น้องเบนซ์ช่วยอธิบายเพิ่ม
ครับสวัสดีครับผมสุภกิจอมรนิติพงศ์ครับนักวิจัย ทางวิศวกรรมชีวภาพจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับหลังจากที่อาจารย์ทรงเกียรติได้เก็บค่าข้อมูล carbon footprint มาทั้งหมดแล้วนะครับต่อไปคือเราใช้ตัวอากาศยานไร้คนขับหรือที่เรียกง่ายๆว่าโดรนครับในการเก็บข้อมูลค่าช่วงแสงจากเซ็นเซอร์ของตัวโดรนคือค่าแสงในช่วงสีแดง สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินครับแล้วก็ค่ารังสีในช่วงอินฟราเรดครับผมหลังจากนั้นที่เราได้ข้อมูลครับแล้วก็ค้นพบว่าตัวแปรที่สำคัญในการที่เราไปเก็บข้อมูลคืออายุของต้นไม้ครับโดยที่เราใช้อายุของต้นไม้เพื่อดูว่าเขามีการปลดปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์เป็นปริมาณเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้ครับจากที่เกษตรกรเดิมต้องมานั่งคำนวณและเก็บใช้เวลาถึงมากกว่าเรียกว่าหลายสัปดาห์ครับเราทำทุกอย่างให้เสร็จได้ภายใน10 นาทีซึ่งสามารถช่วยลดระยะเวลาในการทำงานและเก็บข้อมูลออกมาได้ครับผม
ครับก็อันนี้เป็นส่วนที่ใช้โดรนในการ
ในส่วนของ ผมนะฮะ ครับ วาริศจากพระจอมเกล้าธนบุรีเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ rare sugar ที่เราสนใจนะฮะเนื่องจากว่าใน อันที่ทุกท่านเห็นอยู่ครับตัวสับปะรดภูแลครับเวลาเขาเอาเข้าโรงงานไปตัดแต่งเนี่ยปรากฏว่าเขาจะต้องมีการเซาะตัวตาสับปะรดออกนะครับซึ่งการเซาะตาสับปะรดเนี่ยจะต้องมีการเซาะค่อนข้างลึกเพราะว่าตาของสับปะรดภูแลเขาจะอยู่ลึกดังนั้นตัว waste ที่เกิดขึ้นจากโรงงานเนี่ยฮะก็จะมีอยู่ประมาณ 20% ทางกลุ่มวิจัยเราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับก็เลยมาคุยกันไปทำ literature ดูว่า product ที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้ก็คือน้ำตาลหายากหรือว่าที่เราเรียกว่า rare นะครับโดยในตัวการศึกษาของเรานะครับเราก็ใช้ตัว วัตถุดิบนะฮะก็คือจากตัวตา ซึ่งบริเวณรอบตาของมันเนี่ยฮะมันจะมีเนื้อสับปะรดอยู่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ไปทำแห้งครับ ไปทำแห้งแล้วก็นำมาบดเป็นผงในลักษณะนี้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัวตั้งต้นที่เราใช้ในการผลิตตัว rare sugar นะครับ หลังจากนั้นทางพระจอมเกล้าธนบุรีเราเองเราก็มีแลบทางด้านเอนไซม์เทคโนโลยีนะครับในกระบวนการนี้นะฮะเราใช้กระบวนการทางด้านเอนไซม์ในการเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตส เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการศึกษาครับ เราได้ส่งตัวนี้ฮะวัตถุดิบเนี่ยเข้าแลบก่อนว่าไปศึกษาว่าองค์ประกอบของน้ำตาลที่อยู่ในเศษเหลือทิ้งครับ มันมีองค์ประกอบของน้ำตาลชนิดไหนบ้างนะครับ แล้วก็เราพบว่ามันมีฟรุกโตสอยู่ ซึ่งฟรุกโตสมีศักยภาพในการที่จะเปลี่ยนจากฟรุกโตสไปเป็น rare sugar หรือว่าตัวน้ำตาลหายากนะฮะ โดยการใช้เอนไซม์นะครับในการตัดออกมา ซึ่งเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันมีน้ำตาลหายากหรือว่า rare sugar อยู่แค่ 30% นะครับ ซึ่ง มันจะต้องมีผ่านกระบวนการ purify ให้มันมีความบริสุทธิ์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้นทุนในการผลิตต่อ 1 กรัมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 6 บาทต่อ 1 กรัม แสดงว่าก็ประมาณ 6,000 บาทต่อ 1 กิโลกรัม อันนี้คือต้นทุนเนาะ เรายังไม่ได้บวกในเรื่องของ know how ในเรื่องของ ตัว facility ต่างๆที่เราใช้ในการผลิตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คิดว่ามันมีต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับที่นำมาใช้ แต่ก็คิดว่าน้ำตาลชนิดนี้มันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่ไม่มีพลังงาน แต่มันก็มีความหวานเทียบเท่ากับน้ำตาลทั่วไปนะครับ ที่สามารถเอาไป apply ได้ในหลายอุตสาหกรรมนะฮะ ถัดไปก็คือผลิตภัณฑ์อื่นๆ เดี๋ยวให้อาจารย์พันศิริเล่าให้ฟังนะครับว่ามันยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เราได้จากตัวสับปะรดนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ เชิญ สิริเลยครับ
นะคะ อาจารย์พันศรีศรีรักษ์ค่ะจากสำนักวิชาศาสตร์การเกษตรมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะด้วยความที่เราเป็นมหาวิทยาลัยในพื้นที่ค่ะถ้าทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าเชียงรายมีสับปะรด2,000ก็คือภูแลกับแลวันนี้จะได้ชิงทั้ง2,000นะคะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันแต่ว่าโครงการเราโฟกัสที่สับปะรดภูแลเพราะว่ามีการผลิตได้ตลอดทั้งปีและก็ส่งออกเป็นหลักนะคะก็ เราทำงานโดยรับการสนับสนุนงบประมาณจากหลายๆภาคส่วนนะคะก็ขอพูดในภาพรวมนะคะก็หลักๆวัตถุดิบที่มาใช้จะเป็นวัตถุดิบที่นับว่าได้เป็นเวสนะคะไม่ว่าจะเป็น สับปะรดที่ขนาดใหญ่เกินไปขายเป็นลูกเล็กๆไม่ได้เพราะว่าความโดดเด่นแลคือจะต้องเป็นสับปะรดลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆเนี่ยเราก็จะขายในรูปของตัดแต่งส่งออกนะคะตอนนี้ตลาดหลักๆก็จะเป็นจีนเกาหลีสิงคโปร์มาเลนะคะ ส่วนที่เกินจากอันนี้เนาะลูกเล็กเกินไปนะคะหรือถ้าเป็นเนื้อแก้วหรือว่าลูกใหญ่เกินไป ก็จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเช่นยกตัวอย่างเริ่มต้นนะคะถ้าเป็นลูกใหญ่เกินไปนะคะเราก็ จะมาทำเป็นสับปะรดอบแห้งโดยใช้เทคโนโลยีคือไมโครเวฟร่วมกับลมร้อนได้รับการสนับสนุนจากวช.ค่ะเครื่องนี้นะคะแล้วก็ ธรรมชาติ 100% ค่ะไม่มีการเติมน้ำตาลนะคะก็ข้อดีของมันก็คือว่าจากระยะเวลาอบแห้ง 24-25 ชั่วโมงนะคะด้วยเครื่องตัวนี้เราอบใช้เวลาแค่ 7 ชั่วโมงนะคะหั่นสับปะรดใส่เครื่องแล้วก็ เทคโนโลยีนี้จะช่วยลดระยะเวลาในการอบแห้ง ส่วนสับปะรดลูกเล็กๆหรือว่าส่วน ที่เกรดนะคะเราก็ เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์น้ำสับปะรดโดยใช้กระบวนการไม่ใช้ความร้อนในการฆ่าเชื้อนะคะทุกท่านน่าจะได้ชิมไปแล้วมันจะมีความสดใหม่เหมือนเรากินสับปะรดคั้นสดนะคะอันนี้ใช้เทคโนโลยี High Pressure Processing หรือกระบวนการแปรรูปด้วยความดันสูง จากน้ำนะคะก็จะเหลือกากด้วยความที่เราอยากจะใช้ประโยชน์จากทุกส่วนจริงๆนะคะ กากก็จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เอากากมา ตัดปรุงรสแค่เกลือนิดหน่อยเพื่อให้ความรสชาติกลมกล่อมนะคะก็จะกลายเป็นสับปะรดภูแลกรอบตัวนี้อยู่ในระหว่างจดสิทธิบัตรอยู่นะคะก็เป็นการใช้ประโยชน์เอาเป็นว่าสับปะรดที่ตกเกรดเข้ามา เราใช้ประโยชน์ได้ 100% นะคะเดี๋ยวสามารถชิมได้แล้ววันนี้มีให้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนที่เป็น ความแปลกใหม่อันนี้ก็เป็น โครงการออร์แกนิกภาคเหนือตอนบนเมื่อปี 60 นะคะผู้ประกอบการอยากได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแทนที่จะทานน้ำอัดก๊าซทั่วไปที่ได้แค่น้ำตาลนะคะเราก็ใช้น้ำสับปะรดเป็น base แล้วก็ formulate สูตรนะคะอัดแก๊สเข้าไปนี่ก็จะได้วิตามินนะคะแล้วก็จะมีความสดชื่นรับประทานจะได้ประโยชน์มากกว่าน้ำอัดแก๊สทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะคะผู้ประกอบการอยากได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ จาก รสลักษณะ นะคะ ซอสกับของคาวนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวที่เรากำลังต่อยอดอยู่ ส่วนตาที่ซ้อออกนะคะตอนนี้ก็คือเป็นแค่อาหารสัตว์ซึ่งแทบจะไม่มีมูลค่าเลยนะคะเราก็เอามาทำ process โดยการหมักเป็น vinegar นะคะก็อาจารย์ณัตยาเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญเพราะเราได้อันนี้เราน่าจะได้ทุนของบพขนะคะเราทำเป็นโปรโตคอลของ lab scale ได้แล้วนะคะใน phase นี้เราก็เลยจะ up scale นะคะแล้วก็จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่ายอย่างเช่นเป็น gummy นะคะที่มี vinegar อยู่นะคะ มันมีความสามารถในการเป็น anti
ค่ะก็ตอนแรกที่เราทดลองในเอาตาสับปะรดภูแลนะคะมาทำเป็น vinegar เนาะแล้วก็ทดสอบความสามารถทางด้าน functional property อะค่ะก็ทดสอบอยู่สองแง่ก็คือเรารู้ว่าคนไทยเนี่ยเป็นเบาหวานเยอะ แล้วก็เป็นโรค ไขมันในเลือดสูง ดังนั้นเราก็ดูว่าเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายที่มันย่อยแป้งเป็นน้ำตาลหรือว่าย่อยไขมันให้กลายเป็น ไขมันที่สะสมในเซลล์เนี่ยมีเอนไซม์อะไรบ้างเราก็ทดสอบความสามารถของน้ำ vinegar ของเราว่ามันสามารถยับยั้งเอนไซม์เหล่านั้นได้หรือเปล่าตอนนี้ก็ในเฟสแรกก็พูฟแล้วค่ะว่ามันสามารถที่จะยับยั้งเอนไซม์ต่างๆได้ดังนั้นการดื่ม vinegar จากสับปะรดเนี่ยค่ะสามารถถ้าหากว่าเป็นคนเป็นเบาหวานหรือว่ามีความดันในเลือดสูงเนื่องจากไขมันสูงเนี่ยก็สามารถที่จะดื่ม vinegar เพื่อลดหรือป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้
ในเฟสที่เรากำลังดำเนินการร่วมกันอยู่ก็จะเป็นการเอาอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นเพราะว่า พูดถึงในแง่ในมันคนที่ให้การยอมรับพวก vinegar ที่ดื่มเพื่อสุขภาพก็จะวงค่อนข้างจะแคบอะค่ะก็เลยอยากจะเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์น่าจะแนะนำเกือบครบค่ะตัวสุดท้ายไม่ได้เลยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง waste นะคะ เป็นตระกูลของใบนะคะที่จะต้องมีการตัดแต่งอยู่แล้วหรือมีการรื้อทิ้งในแปลงนะคะตัวหน่อเขาเอาไปทำเป็นพันธุ์ต่อปลูกต่อไปได้ตัวใบเนี่ยมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่วันนี้บังเอิญติดภารกิจที่อินเดียไม่ได้มาร่วมนะคะอาจารย์เขาเอาใบจากสับปะรดนะคะมาทำแห้งแล้วก็เอาไปต้มสกัดเอาเยื่อนะคะเพื่อเอามาขึ้นรูปนะคะเป็นบรรจุภัณฑ์นะคะซึ่งอยู่ในระหว่างการพัฒนาเนื่องจากว่าบรรจุภัณฑ์ตัวนี้ยังไวต่อความชื้นนะคะตอนนี้ก็ อาจจะต้องหาสารทางธรรมชาติเพื่อมาเคลือบเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ในที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เราพยายามอาศัย concept ที่ว่าสับปะรดเข้าโรงงาน100 ลูกจะต้องใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนของสับปะรดค่ะก็ พยายามมุ่งมั่นและ
ขอบคุณครับ
ที่สนับสนุนค่ะ
ส่วนต่อไปนะจะขออนุญาต ฟังเสียงจากผู้ประกอบการนิดนึงนะครับที่เข้าร่วมโครงการกับเราเรียนเชิญคุณแม่จันล่านิดนึง
ค่ะพี่จาร่าเชิญค่ะ